ปั๊บเข้าให้ ตัวตู้ โอ้โห โดน สวยงาม พุ่งมา สวยผมสวนฮึบพับ ฮึบยกเทกเรียบร้อย โดนผม คนนี้โดนผม ผมบอกแล้วคนนี้โดนผม เด้งไหม ฮึบพับฮึบนี่ไง โดน ไอ้นี่โดนผม โดนผมยอดเทคฮึบ ฮึบพับ อย่างนี้ยาว อย่างนี้ยาวอายโยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight นะฮะสำหรับในวันนี้ครับผมก็ได้รับ challenge มาจากคนดูในไลฟ์สดนะครับให้ทำ challenge ที่เป็นคลิปต่างประเทศนะครับที่แบบว่า นี่ไม่น่าใช่นะฮะอันนี้ว่าน่าจะโปรแล้วนะ <laughs> อ๋อ คนละอย่างกันนะคนละคลิปอะแต่ก็เหมือนคล้ายๆกันแบบนี้แหละฮะสำหรับเซต perk ที่ผมจะจัดไปนะครับระเบิดแฟลชนะครับเป็น perk ของ Leon S. Kennedy perk นี้นะครับให้เราทำการปั่นเครื่องปั่นไฟให้ถึง 40% แล้วเราก็ craft ระเบิดแฟลชโดยการที่เข้าไปที่ตู้แล้วกดตัว E ครับอันที่ 2ปะทะซึ่งหน้าสำหรับ perk นี้เป็น perk ของเจนโรเมโลให้เราอยู่ในตู้ 3 วินาทีนะครับจากนั้นให้เรากดกระโดดแรงๆครับเราจะ stun หน้าฆาตกรแต่ว่าต้องรอให้ฆาตกรมาอยู่ใกล้ตู้ด้วยนะครับรวดเร็วและเงียบงัน perk นี้เป็น perk ของเม็กโทมัสฮะสำหรับเจ้าความสามารถของ perk นี้นะครับจะทำให้เรากระโดดแรงๆกลายเป็นเงียบนั่นเองนะฮะการโจมตีเด็ดขาดเป็น perk ของลอรี่สโตรสความสามารถของเจ้า perk นี้เลยก็คือเมื่อเราลงมาจากเสานะครับมีเวลา 60 วินาทีเมื่อ killer ทำการอุ้มเรานะครับเราจะสามารถที่จะหลุดจากหลัง killer ได้และ killer จะติด stun 4 วินาทีแต่ต้องกด skill check ให้โดนนะ คลิปนี้นะผมจะทำได้หรือเปล่านะครับเราจะสนุกและมันฮาแค่ไหนนะฮะไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go ตู้นี้ได้ปะ โอเค ต้องเป็น killer ที่ซ้ำด้วยอ่ะเดี๋ยวไป แอบก่อน เล่นใจเย็นได้ครับ ไม่นะเห็นปะ แม่งเอ้ยเห็นครับ เห็น มองตาก็รู้ใจ หนังก่อนพนม จะไม่ใช่วันนี้เว้ย บุญวอลมาซะด้วยไง เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยแมตช์นี้ได้อยู่นะ แมตช์ที่ตรงนี้ได้อยู่นะ แมตช์ที่ตรงนี้ได้อยู่นะโอ้โห killer เป๋จัดช็อตนี้ บ้านเล็กมีคนปั่นครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าบ้านเล็กนะฮึบ โอเค พุ่งไหม พุ่งไหม เป๋เลย <laughs> ยืนวัดเชิงพุ่ง สวย พุ่ง ยังก่อนนะพ่อหนุ่มโอ้โห อย่างนี้หมูเลยดิผมเอาให้ผมเอาให้ เฮ้ยทันไหมเนี่ย ไม่ได้โอ้แม่งเอ้ยทำไมมันตีไกลแล้วมันก็เดินไว แสดงว่าบัตรลัดครับชัวร์คือผมมันต้องแอบเนียนปั่นให้ได้ระเบิดแฟลชก่อนเว้ยช็อตแรกอ่ะ มันกลับมาเพื่อน ไม่ต้องมีระเบิดแฟลชไหมเอาตันตู้ไปก่อนได้ไหมทุกคน เอาตันตู้ไปก่อนนะสองรอบเหมือนกันตันตู้ไปก่อนนะ <laughs> เอาตันตู้ไปก่อนได้ไหม เออเอาตันตู้ไปก่อนแล้วกัน เอาตันตู้ไปก่อนตอนนี้ ได้ตันตู้ไปก่อนตันตู้ไปก่อน ยัง ปึ๊บพับปึ๊บปึ๊บ อันเน่ <laughs> ปั๊บเข้าให้ ตัวตู้ โอ้โหโดนสวยงามพุ่งมาสวยผมสวนปึ๊บพับ ปึ๊บยกเหกเรียบร้อยโดนผมคนนี้โดนผมบอกแล้วคนนี้โดนผม ใจเย็นนะ ปึ๊บพับปึ๊บพับยัดไม้เลยส่งยัดไม้เลย พุ่งผมสวนแล้วผมสวนกลับไปผมยืนข้างอ๋อแม่งเอ้ย เฮ้ยสวยเพื่อนโอ้โห นี่ผมปักมือเรียบร้อยโอ้ตาบอส นี่ไงตีวงตีมั่วไปก่อน โอเคมา เป๋จัดช็อตนี้ ฮึบพับฮึบพับฮึบ โอ้แม่งเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาช็อตนี้สวยช็อตนี้สวยจัด ต้นไม้แม่งบังโอ้โหนี่ไง perk กิดกราด นี่ไงเรียบร้อย ฉายหน้ามันสวย เพื่อนจังหวะนี้ combo เฮ้ย โอ้โห killer หลงครับเรียบร้อยเลยอย่างงี้ เออขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้วมาบอกให้เฮ้ยผมไม่มีแทงหลังนี่ว่า ฮึบ โอเคโอเค ไปทุกคน มีไม้เล่นอยู่ครับได้อยู่นะเฮ้ย killer มันแค้นอะไรผมอะ killer แค้นอะไร โอ้โห moonwalk แบบนี้ นี่มันตัวตึงเลยหรือเปล่าเนี่ย เด้งไปหนึ่งเต็บเด้งกลับมาหนึ่งเต็บ เด้งเรียบร้อยตีพงตีพลาดฮึบ โอ้โหแม่งมาโดนเนี่ย มุมเดิมมุมเดิมที่คุ้นเคยมุมเดิมที่คุ้นเคยเอาผมฉีกไม่ฉีกครับหลอกไปแล้วเว้ย อันนี้ฉีกจริงนะ เอาล่ะครับหัวรอบนี้ฮึบ เฮ้ยโอ้โหแหลก นี่ไง ฮึบ โอ้โหพังไม้เลยแล้วไม้มันเยอะด้วยไงแบบเนี้ย โอเค นี่ไงตียัดมงยัดไม้มา โอ้โหข้ามเลยเหรอ ข้ามเลยเหรอ เราพุ่งด้วยไงฮึบโอ้โหแม่งเอ้ยมีคนรอไหม โอ้ไม่มี เฮ้ยมีตู้ โอ้โหอยู่ในตู้ก็ไม่บอกใครจะรู้ละฮัลโหล สวัสดีเพื่อนว่าไง วางแผนใช่ปะ โอเคตามนั้นนะ เหมือนที่คุยกันไว้โอเคปะ หลังจากนี้ค่อยเจอกันท้ายเกมมีเทสดีซะด้วยครับ โอเคไล่ต่อ มาบเข้าให้เรียบร้อยครับ ขอปั่นไฟให้ได้ ขอทำคอนเทนต์ก็พอตุยเย่ไม่เป็นไรครับ โอเคครับตอนนี้เราได้ระเบิดแฟลชแล้วนะ ผมต้องไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งปะเพื่อเอาระเบิดแฟลชอีกลูกหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห โอ้โหปั่นไม่ได้แล้วโดน โอ้โหล้มสองเลยเหรออ๋ออีกคนนึงล้มด้วยตัวเองครับ อย่างนี้ได้อยู่นะ perk เซตนี้ดีมากพี่ใช้เสร็จปุ๊บคือไปล็อบบี้เลยใช่ปะเฮ้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ไปล็อบบี้เลยนะ โอเคต้องไล่ผมแล้วหรือเปล่า อันเน่รู้มือรู้มือรู้มือจัดแล้วผมรู้มือไง เขาหาจังหวะเด้งเหรอ เขาหาจังหวะเด้งแน่เลยทุกคน หาจังหวะหามุมเด้ง มุมเด้งหามุมเด้งรู้เลยรู้มือไอ้นี่รู้มือจัด มาพ่อหนุ่มหลอกไปหนึ่งเต็บ เอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มอยู่เหรอพ่อหนุ่มอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะหนุ่ม เด้งไหม ฮึบฮับฮึบนี่ไงโดนไอ้นี่โดนผมยอดเทค แล้วผมเปเลย ฮึบ ฮึบพับ อย่างนี้ยาวอย่างนี้ยาวอย่างนี้คุยกันยาวอย่างนี้คุยกันยาวนะเอ้ยเขาไม่ไล่แล้วเขาไปไหนอะ โอ้โหแย่แล้วทุกคน perk ผมน่าจะไม่ได้ใช้เนี่ย นั่งเลย แล้วผมมาโอ้แม่งเอ้ยผมไม่มีตัวประกอบอ่ะผมมีแต่ตัวหลัก โอ้โหอย่างนี้แย่ อย่างนี้ผมแย่ แล้วผมนิ่งอยู่ เอาไงต่อ killer คือไหม เด้งไหมเด้ง เด้ง ยัง เฮ้ยอย่างนี้ยาวนะอีกคนนึงเขาลุกแล้วนะจะไหวเหรอ อย่างนี้ต้องไล่ใหม่นะ ฮึบอันเน่เฮ้ยโหแม่งหลอกสองเต็ป หลอกบ้าง เอ้ยยังก่อนพ่อหนุ่ม โดดจริงโอ้แม่งเอ้ยเฮ้ยได้อยู่นะมีเฮ้ยได้นะโอ้โหเหมือนที่คุยกันไว้อะเพื่อน นายต้องแอบรอช่วยดิตั้งแต่ต้นเกมไม่ใช่หรอโอ้โหไปเปิดอย่างนั้น อย่างนั้นก็เจ็บฟรีอะดิ โอ้โหเอาไหนดูโอ้โหเนี่ยมันก็เจ็บฟรีแล้วก็ล้มเลยอ่ะผมมาแล้ว เพื่อน เฮ้ยพับโอ้มาล้ม โอ้โหแม่ง เรียบร้อยเลยครับเฮ้ยผมต้องคานไปตู้ดิต้องตามแผนครับ อุ้มเถอะนะขอทำคอนเทนต์หน่อย สวยงามครับ มาบเข้าให้ อ้าม เฮ้ยทำไมไม่บอดอ่ะ killer ไม่บอด เฮ้ยพับโอ้ทำไมมันไม่บอดอ่ะอ๋อผมรู้แล้วทำไมไม่บอดผมแม่งไปนั่งทับเว้ยผมแม่งไปนั่งทับแฟด มันจะบอดยังไงอะโอ้โหผิดแผนครับผิดแผนผมลืมไป ห้ามทับแฟดครับใช่ทับแล้วไม่บอดทับแล้วไม่บอดจำได้โอ้โหแม่งมาจากไหนวะนะแม่งตีโค้งมาเลยโตเกียวดิฟมาจัด ร้อนมารู้ได้ไงอะ แล้วผมโดดจริง โดดจริง อันเน่ ยังก่อนพ่อนม เอาไว้ฮึบ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหอย่างงี้ไม่ผ่านนะเนี่ย เฮ้ยมาปะ เขาอยู่ไหนอะ ฮึบ ยัง ฮึบพับ สวยงาม เฮ้ยโอ้โหแย่ว่ะทุกคนผมแย่จัดฮึบ ยัง โอ้โหแม่งเอ้ยผมตุย เฮ้ยได้อยู่นะช็อตนี้ได้ โหช็อตนี้ผ่าน ปังเขาให้นี่ไง ต้ม ตาตอนตาบอด ไม่นะ ฮึบโอ้โหมันไม่ได้ไงช็อตเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับด้วยความที่แบบว่าผมก็คิดว่าคลิปนี้นะครับ อัดไว้เยอะนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอัดไว้แค่2คลิปนั่นเองนะฮะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่คลิปนี้สั้นจนเกินไปนะฮะขอบคุณทุกคนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผมสนุกกันหรือเปล่านะ